อันนี้เราเดินไปเซเว่นนะคะ ทางที่จะผ่านเซเว่นตรงนี้เป็นฮาร์โมนีนะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ หญิง อันนี้เราจะแวะเซเว่นก่อนใช่ปะ อันนี้คือแยกเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปเซเว่นกันเนาะ ไปหากาแฟจุบจิบจุบจิบกินกันดูนะ
เข้าเซเว่นก่อนไหม
วันนี้เรามาถ่ายเล่นๆเนาะตอนเช้า
ฮะ
อันนี้คือเซเว่นเกาะหลีเป๊ะนะคะทุกคน เราก็เดินเข้าไปค่ะ หาอะไรกินจุบจิบจุบจิบเนาะ
กาแฟชงสิ
หญิงทางนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นทางสามแยกมัสยิดใช่ปะ เดินขึ้นไปก็จะเป็นไปทะลุ Walking Street แล้วก็ไปดู
เฮ้ย
sunset ได้ด้วยนะคะ
ที่ไหน
สังเกตดูนะคะว่าเกาะหลีเป๊ะมีแต่ชาวต่างชาตินั่งรถซาเล้งกันเต็มเลยนะคะเป็นชาติพม่าที่มาทำงานอยู่บนเกาะนะคะทุกคน
ชาวต่างชาติทั้งนั้น
หญิงนี่เราต้องเดินคุ้นควรกันจริงๆหรอ
เขาไปไหนกันน่ะ
โอ้ยฉันต้องเดินลดความอ้วนไปถึงไหนเนี่ย ไปด้วยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ อ้าวไปไหน สวยจังเลยค่ะ
หญิงบรรยากาศมากเลยแถวเนี้ยคือเงียบมากค่ะ
ซูชิ
ไม่มีมนุษย์เลยจ้า
ซูชิด้วย ไอดีปิดนะ
บริเวณนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของคนที่นี่นะคะ คนที่เขาอาศัยอยู่บนเกาะนะคะทุก สังเกตดูนะคะว่าเขาจะปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้านแบบสวยๆแบบร่มรื่นแบบ ตกแต่งแบบสวยงามมากอะทุกคนสีสันแบบว่า ฉันมันเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลย จุดตรงนี้ก็จะเป็น
อ้าว
walking street แล้วนะคะทุกคน
ที่ไหนคะ ที่นี่ที่ไหน
ตอนเช้าๆแบบนี้ไม่มีร้านเปิดนะคะ จะป่าช้านิดๆนะ
โอ้ยฉันต้องไปถ่ายรูป
สังเกตดูว่าไม่มีผู้คนเดินเลยบริเวณนี้มีแต่ฉันกับอีสาวสองคนเท่านั้นค่ะ
ไหนกรุงศรีเหรอ ไปไหน ไปไหน
ตรงนี้ก็เป็นอาร์ตนะคะ เป็นภาพวาดติดฝาผนังนะคะ ที่ก็สีสันเวอร์อยู่ ถ่ายรูปได้ ถ่ายเฉพาะตอนเช้า ตอนนี้เรากำลังจะเดินมุ่งหน้าไปสู่หาดพัทยานะคะ เป็นหาดหนึ่งของเกาะหลีเป๊ะเนาะ เราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆ นะคะ ตรงไปข้างหน้าค่ะ
นี่ค่ะ street paint นะคะ มีตอนเช้าอย่างเดียว ตอนเย็นไม่มีจ้ะ ตอนเย็นเขาเปิดนะคะ โอ้ สวยจังเลยหญิง น่าถ่ายนะ ข้าวแกงในฝัน กินเหล้าคนละแก้วกันดีกว่าไหม โอ้ย เลยเย็นเย็นเย็นจังเลย เย็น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  สวยค่ะ คนนั้นนั่งรอใครอ่ะ สวย โอ้ มีเรือสำเภาด้วย เรือสำเภาค่ะ เห็นไหม กล้องโฟกัสแบบกระตุกอะหญิง Walking Street.